ในแง่ของการเมืองเมื่อเกิดอย่างนี้ขึ้น มันก็จะไม่เหมือนกับที่แล้วมา อย่างกรณีคุณรักชนกเนี่ย ก็คงจะคิดว่าถ้าเกิดปรากฏการณ์อย่างนี้เดี๋ยวคนจะคิดว่ามีแต่อย่างนี้ เพราะอีกฝากหนึ่งก็มี I.O. ว่าไปที่ไหนก็มีคนไล่ เธอก็เลยมีการประมวลให้เห็นว่า เป็นคนเดียวหรือสองคนเพราะมีแม่ค้าคนหนึ่งบอกข้ามไปเลยข้ามไปเลย ใช่ไหม
ใช่ใช่
มีแม่ค้าคนหนึ่งเหมือนคุณเท้งโดนที่ขอนแก่น
ค่ะ
แต่เรื่องนี้มันจะเป็นข่าว เพราะฉะนั้น วิธีการสู้รบแบบของพรรคนี้ก็คือก็ต้องนำเสนอว่าส่วนใหญ่มันเป็นยังไงเหมือนกัน เธอก็เลยโพสต์คลิป ไปดูสักนิดหนึ่ง
ทำไมอ่ะ ฝากฝากคุณไอด้วยนะคะ ผู้หญิงแกร่งสุดแล้วค่ะตอนนี้ ผมมาซื้อบ่อยๆเลยครับ ขอบคุณมากเลย ขอบคุณค่ะ
ไม่เคยเปลี่ยนไม่เคยหมุนเวียนไม่เคยเพี้ยนไปจากหัวใจ ไม่เคยหยุดและไม่เคยหวั่นไหว เพราะฉันมีแค่เธอในใจเท่านั้น ไม่เคยถอดไม่เคยท้อใจไม่เคยเปลี่ยนอะไรทั้งนั้น เพราะฉันรักเธอมากก็แค่นั้นและฉันไม่มีวันเปลี่ยนใจ
นี่ไง และสังเกตดู เพื่อเป็นการตอบสนองท่านผู้ชมบอกนี่เป็นช่องส้ม ที่ท่านผู้ชมที่พยายามจะเขียนเข้ามาอย่างนี้แปลว่า เรามีอิทธิพลสูงมาก
ค่ะ
เกิดความกลัว เพราะใครต่อใครเขาก็นำเสนอข่าวพวกนี้ทั้งนั้นแหละ เพราะฉะนั้น มีความเกรงกลัวเรามีอิทธิพลต่อคนกลางๆหรือยังไง เพื่อเป็นการตอบสนอง ผมสังเกตดูแล้วเพลงนี้ เพลงใหม่ของ COCKTAIL ใช่ไหม เพลงใหม่หรือเก่าไม่แน่ใจ เห็นบอกใช้ในคอนเสิร์ตและขณะนี้ ดูเหมือนพรรคส้มเขาจะใช้ในหลายผู้สมัครเขา
ค่ะ
กับการลงพื้นที่เท่าที่สังเกตดู ก็จะใช้เพลงนี้ประกอบเพราะฉะนั้น ตอบสนอง เมื่อเห็นว่าผมเป็นผู้มีอิทธิพลถึงขนาดเข้ามากรี๊ดกันขนาดนี้ จัดมันเต็มๆไปเลย การหาเสียงของพรรคส้มพร้อมกับเพลงนี้ที่ดูเหมือนเขาตั้งใจจะเอามาใช้ชื่อเพลงอะไรนะ
ค่ะ
เอาใหม่ซิมีไหม พี่ก็ไม่รู้จักไง มันเหมือนกับ ตอนเลือกตั้ง66ก็ใช้ไม่เป็นรอง
แล้วจากฉันถึงเธอ
รอบนี้ เรียกร้องเข้ามา เอาตั้งแต่ต้นเลยเฮ้ย เข้าใจว่าของแกรมมี่ไหม ฮะ ใช่ใช่ไหม ถ้าไม่ใช่แกมมี่กูเปลวนะ
ถามว่ารักมากมายวัดได้อย่างไร
เอาเปิดเลยเพื่อเป็นการตอบสนอง
จะต้องทำอีกสักเท่าไร ใครจะรู้ หรือต้องบอกรักเธอซ้ำๆย้ำทุกการกระทำให้ดู จนกว่า เธอจะรับรู้ความจริงใจ ที่มีให้เธอ อาจจะมีผู้คนอีกร้อยพันบอกรักเธอไม่ต่างกับฉัน และเหตุผลที่ให้คงคล้ายกัน แล้วมันจะต่างกับฉันตรงไหนเพราะด้วยข้อจำกัดของภาษา อาจบั่นทอนวาจาสื่อสารใจ แม้ถ้อยคำอาจคลายในความหมายแต่ความจริงใจ ไม่ไกลเคียงเลย ไม่เคยเปลี่ยนไม่เคยหมุนเวียนไม่เคยเพี้ยนไปจากหัวใจ ไม่เคยหยุดและไม่เคยหวั่นไหวเพราะฉันมีแค่เธอในใจเท่านั้น ไม่เคยถอดไม่เคยท้อใจไม่เคยเปลี่ยนอะไรทั้งนั้น เพราะฉันรักเธอมากก็แค่นั้นและฉันไม่มีวันเปลี่ยนใจ
ถ้าฉันมีได้เพียงรักเดียวฉันขอให้เป็นเธอ และให้เป็นเช่นนั้นเสมอไม่แปรเปลี่ยนไป ให้ไกลเธอตลอดเวลา จะตามหาเธออยู่เรื่อยไปแม้ความตายไม่อาจจะฉุดรักฉันเอาไว้ ให้ไกลจากเธอ ไม่เคยเปลี่ยนไม่เคยหมุนเวียนไม่เคยเพี้ยนไปจากหัวใจ ไม่เคยหยุดและไม่เคยหวั่นไหว เพราะฉันมีแค่เธอในใจเท่านั้น ไม่เคยถอดไม่เคยท้อใจ ไม่เคยเปลี่ยนอะไรทั้งนั้น เพราะฉันรักเธอมากก็แค่ และฉันไม่มีวันเปลี่ยนใจ ไม่เคยเปลี่ยนไม่เคยหมุนเวียนไม่เคยเพี้ยนไปจากหัวใจ ไม่เคยหยุดและไม่เคยหวั่นไหว เพราะฉันมีแต่เธอในใจเท่านั้น ไม่เคยถอดไม่เคยท้อใจไม่เคยเปลี่ยนอะไรทั้งนั้น ฉันรักเธอมากกว่าใครทั้งนั้นและฉันไม่มีวันเปลี่ยนใจ ไม่มีวัน
เราพร้อมแล้วที่เราเอาจริงในการทำให้ประเทศไทยไปไกลกว่าเดิม
ไม่มี วัน ไม่มี
ประชาชนครับเราชัดเจนอย่างแรกมีส้มไม่มีเทา
มีเราไม่มีเทา เราเอาจริงมีเราไม่มีเทาเราเอาจริงมีส้มไม่มีเทาเราเอาจริง
อ่า
มีส้มไม่มีเทาเราเอาจริง เฮพร้อมกันพ่อแม่พี่น้อง นี่คือประชาชน
เอาอีกไหม
นี่คือพลังแห่งการเปลี่ยนแปลงไม่ว่าท่านจะอยู่ที่ไหน
ท้าทายระบบ ฮะ <laughs> เอาอีกไหมเดี๋ยวจะไปอีกสักหลายเพลง อย่างที่ว่าจริงๆนะถ้าวิเคราะห์กัน ใครก็วิเคราะห์ตรงกัน โอกาสแทบจะเป็นไปได้เลยเป็นไปไม่ได้เลยที่พรรคประชาชนจะได้เท่าเดิม
ค่ะ
เพราะอะไร นี่เป็นวิทยาศาสตร์โดยแท้เลย ก็คือ การเลือกตั้งรอบนี้ ทุกพรรคการเมืองเขารู้แล้ว ว่าเกิดอะไรขึ้นกับการเลือกตั้งปี 66 สสเขตซึ่งเป็นปัจจัยหลักของการเลือกตั้งที่จะชนะเพราะมีถึง400ที่ บัญชีรายชื่อเพียง 100พรรคประชาชนได้สสเขตเท่ากับพรรคเพื่อไทยพอดีเลย112คนพรรค112คน
ค่ะ
ประชาชนเป็นอันดับหนึ่งเพราะรายบัญชีรายชื่อ
ค่ะ
แต่ก็จะไม่ต่างกันมาก เพราะฉะนั้น ถ้าไปดูการเลือกตั้งในหลายที่เนี่ย เราจะเห็นเลย ว่า รอบนี้ บ้านใหญ่หมายถึงไม่ได้เป็นคำลบนะ นักการเมืองที่อยู่กับท้องถิ่นมานานแล้วเกิดพลาด ให้กับพรรคก้าวไกลในการเลือกตั้งครั้งที่แล้ว รอบนี้เขามาดูคะแนนว่ารอบที่แล้วเนี่ยมันตัดกันเอง
ค่ะ
ทำให้รอบนี้หลายพื้นที่จับมือกัน
อ๋อมารวมกันเลย
คือแบ่งสรรกันเลยอ่ะ
ค่ะ
ยกตัวอย่างชลบุรี
กลุ่มคุณสุชาติกับคุณปลื้ม
กับกลุ่มคุณสนธยาคุณปลื้ม
ค่ะ
รอบที่แล้วเนี่ยพรรคประชาชนชนะ 2-3 ก็จะเป็น กรณีของคุณสุชาติกับคุณกลุ่มคุณสุชาติกับกลุ่มของคุณสนธยาคุณปลื้ม แต่สองกลุ่มนี้รวมกันเนี่ยชนะพรรคประชาชนแน่ ทั้งที่พรรคประชาชนกระแสแรงมาก
ค่ะ
ถูกไหม
ใช่ค่ะ
ก็แปลว่าเขามีฐานที่มั่นคง ผมยกตัวอย่างให้เห็น และรอบนี้ทั้งประเทศเลย เขาทำแบบนี้ หมายถึง ยากมากที่จะรักษาเก้าอี้เขต
คือเขาพยายามไม่ให้ตัดคะแนนกันเองใช่ไหม
ใช่ แล้วพรรคประชาชนยากมากที่จะได้คือถ้าถามตรงนี้ณเวลานี้แทบจะเป็นไปไม่ได้เลย ที่จะชนะเขตได้มากเท่ากับคราวที่แล้ว
ต่อให้กระแสจะมาแรงมากเนาะ
ยิ่งกระแส คุณตุ้มสรกลอดุลยานนท์ก็ยังบอกเลย อันนี้ก็เป็นนักวิเคราะห์เหมือนกัน พี่ตุ้มผมก็ยังบอกถึงขนาดนี้ก็ยังไม่เห็นกระแสเลย
ค่ะ
ยังไม่มีเค้าลางเลยว่ามันจะเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นในทางปฏิบัติเนี่ยมันยากมาก และโดยเฉพาะ รอบนี้เนี่ย ต้องนึกภาพดูนะฮะ ว่า พรรคประชาชน คือพรรคที่เป็นแชมป์เก่าถูกไหม
ใช่ค่ะ
และสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยเหมือนถูกล้อมอ่ะ ถูกล้อม เรียกว่าเป็นเป้าของทุกฝ่าย ไม่เหมือนกับรอบที่แล้ว พรรคการเมืองที่เป็นเป้าของรอบที่แล้วที่เป็นคู่ขั้วกันก็คือ ขั้วหนึ่งคือรวมไทยสร้างชาติพลังประชารัฐ กับอีกขั้วหนึ่งคือพรรคเพื่อไทย
ค่ะ
มันจะเป็นเป้ากันแบบนั้นแต่รอบนี้ พรรคประชาชนอยู่ แดงก็ลุมเพราะมันเป็นการแข่งขัน
ค่ะ
กรณีของกลุ่มสสแบบบ้านใหญ่หรือไม่ได้เป็นคำลบนะผมย้ำนะ บ้านใหญ่ไม่ได้เป็นคำลบ เขาสามารถจะไปรวมตัวกันที่พรรคภูมิใจไทย
ค่ะ
จัด แบ่งพื้นที่กัน เป็นเอกภาพ
ค่ะ
เราจะเห็นเลยว่าขณะนี้สถานการณ์เนี่ย แนวรบมันเปลี่ยนแปลง ซึ่งยากมาก ยากมาก
ที่จะไปสู้
ไปถามใครก็บอกว่าใครจะบอกว่าจะมาที่หนึ่ง
ฝ่ายบ้านใหญ่
ไม่ต้องไปพูดถึงไอ้ที่บอกจะเกิน 250นักวิเคราะห์บอกเป็นเสียงเดียวกัน
ค่ะ
แต่เมื่อเป็นการท้าทายระบบก็จะต้องตอบสนองท่านผู้ชมอีกสักหน่อย พรรคประชาชนเขาจะเริ่มเปิด เขาเรียกว่ามืออาชีพ ที่จะเป็นรัฐมนตรีประมาณนั้นใช่ไหม
เปิดทีมบริหาร
เริ่มตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
ใช่ค่ะ
แล้วจะไปจัดงานเปิดตัวใหญ่ที่สามย่านมิตรทาวน์ รู้สึกจะเป็น11ใช่ไหม ไปดูเอาคุณเท้งภาษาไทยนะเฮ้ย เมื่อเช้ามันไปเอาภาษาอังกฤษมาทำไมก็ไม่รู้
ตลอด 93 ปีที่ประเทศไทยมีรัฐบาลมาจากการเลือกตั้ง สลับกับรัฐบาลเผด็จการทหาร คุณจำรัฐมนตรีที่ดีได้สักกี่คน 32 นายกรัฐมนตรีกับรัฐมนตรีอีกนับไม่ถ้วน พาประเทศไทยมาได้ไกลเท่านี้ 2569 เลือกนายกรัฐมนตรีคนใหม่ ภายใต้โครงสร้างใหม่ วิธีบริหารใหม่ รัฐบาลประชาชน นำโดยผมณัฐพงษ์ เรืองปัญญาวุฒิ จะพาประเทศไทยไปสู่อนาคตใหม่ที่ก้าวไกลกว่าเดิม
รายการนี้รู้สึกจะให้พื้นที่พรรคประชาชนมาก <laughs> ตะกี้นำเสนอไปกี่พรรค
ครบค่ะ
แล้วพรรคประชาชนเขาเกิดเรื่องใช่ไหม <laughs> ตามคำขอ เอาเต็มๆเลยอีกทีหนึ่งของCOCKTAIL ตามคำเรียกร้องยังไม่มากพอหรอกเปิดอีกครับ
ต้องทำอีกสักเท่าไร ใครจะรู้ หรือต้องบอกรักเธอซ้ำๆย้ำทุกการกระทำให้ดู จนกว่า เธอจะรับรู้ความจริงใจ ที่มีให้เธอ
เราพร้อมแล้วที่เราเอาจริงในการทำให้ประเทศไทยไปไกลกว่าเดิม
อาจจะมีผู้คนอีกร้อยพัน บอกรักเธอไม่ต่างกับฉัน
ประชาชนครับเราชัดเจนอย่างแรกมีส้มไม่มีเทา
และเหตุผลที่ให้คงคล้ายกัน
คนในระบบนี่คือคุณค่าพื้นฐานที่ผมการันตีว่า 10ผู้สมัครของพรรคประชาชนในอุดรธานี
แล้วมันจะต่างกับฉันตรงไหน เพราะด้วยข้อจำกัดของภาษา
มีความเป็นผู้แทนประชาชน
อาจบั่นทอนวาจาสื่อสารใจ
แต่8 กุมภาพันธ์นี้ ขอให้พ่อแม่พี่น้องชาวอุดรธานีคล้ายกับ
แม้ถ้อยคำอาจคลายในความหมาย แต่ความจริงใจ ไม่ไกลเคียงเลย ไม่เคยเปลี่ยนไม่เคยหมุนเวียนไม่เคยเพี้ยนไปจากหัวใจ ไม่เคยหยุดและไม่เคยหวั่นไหว เพราะฉันมีแค่เธอในใจเท่านั้น ไม่เคยถอดไม่เคยท้อใจไม่เคยเปลี่ยนอะไรทั้งนั้น
นี่คือประชาชน
เพราะฉัน รักเธอมากก็แค่นั้นแต่ฉัน
นี่คือพลังแห่งการเปลี่ยนแปลง ไม่ว่าท่านจะอยู่ที่ไหนในอุดรธานีขอออกมาแสดงพลังให้ประเทศไทยดูว่าอุดรธานีเราพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงอุดรธานีเราพร้อมที่จะกู้อุดรธานีเข้าสู่หางตาพรรคประชาชนทั้งสองใบทั้งสองใบนี่คือความหวังนี่คือความหวังความการเมืองแห่งความฝันและความหวังให้เป็นความจริงให้จงได้ให้มันสำเร็จไม่รุ่นพวกเราทั้งรุ่นพวกเขาฝากบอกต่อไปว่าไม่ว่าท่านจะเป็นคนรุ่นใหม่หรือคนรุ่นใหญ่พวกผมพร้อมรับใช้ท่านไม่ว่าท่าน
ไม่มีวันเปลี่ยนใจ
ถ้าฉันมีได้เพียงรักเดียว
จะเป็นใครมาจากไหนจะยากดีมีจน
ฉันขอให้เป็นเธอ
พวกเราพรรคประชาชนพร้อมจะน้อมรับใช้
และให้เป็นเช่นนั้นเสมอไม่แปรเปลี่ยนไป ให้ไกลเธอตลอดเวลา จะตามหาเธออยู่เรื่อยไปแม้ความตายไม่อาจจะฉุดรักฉันเอาไว้ ให้ไกลจากเธอ ไม่เคยเปลี่ยนไม่เคยหมุนเวียนไม่เคยเพี้ยนไปจากหัวใจ ไม่เคยหยุดและไม่เคยหวั่นไหว เพราะฉันมีแค่เธอในใจเท่านั้น ไม่เคยถอดไม่เคยท้อใจ ไม่เคยเปลี่ยนอะไรทั้งนั้น เพราะฉันรักเธอมากก็แค่นั้นและฉันไม่มีวันเปลี่ยนใจ ไม่เคยเปลี่ยนไม่เคยหมุนเวียนไม่เคยเพี้ยนไปจากหัวใจ ไม่เคยหยุดและไม่เคยหวั่นไหว เพราะฉันมีแค่เธอในใจเท่านั้น ไม่เคยถอดไม่เคยท้อใจไม่เคยเปลี่ยนอะไรทั้งนั้น ฉันรักเธอมากกว่าใครทั้งนั้นและฉันไม่มีวันเปลี่ยนใจ ไม่มี ไม่มีวัน ไม่มีวัน ไม่มี วัน